สวัสดีทุกคน ก็อยากจะบอกว่า ขอบคุณทุกคนมากนะคะที่กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้นะคะ เก่งก่อนเกมวันนี้นะครับโก๊ะตี๋ไม่ได้มา ก็จะเป็นแบบแพนเค้กมา เพราะว่าอะไร เพราะว่าวันนี้เราถ่ายภาพยนตร์เรื่องหอแต๋วแตกแหกโคกะโหลกกันอยู่ที่จังหวัด โคราชหรือว่าจังหวัดนครราชสีมา ไอ้ครั้นที่ว่าเราจะมาแบบเฮ้ยไม่พูดไม่กล่าวถึงก็ไม่ได้ ก็เลยหาเวลาว่างมาที่จะแบบ อะไรอย่างเงี้ยพวกแกก็จะได้รู้ว่าเฮ้ย วันนี้ แพนเค้กจะมาแบบเก่งก่อนเกมอะไรอย่างเงี้ย เข้าใจใช่ไหม คือแบบวันนี้ก็อยากจะถ่ายหนังให้เสร็จให้ไวเพราะว่าจะได้กลับไปดู ฟุตบอล กระเทยดูบอลน่ะรู้จักไหม วันนี้นะคะ เริ่มคู่แรกเลยแล้วกันนะคะก็เป็นคริสตัลพาเลซ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของ ลิเวอร์พูล ตอนนี้อยากจะบอกอันดับคะแนนสักนิดหนึ่งนะคะว่าคริสตัลพาเลซอยู่อันดับ 14 นะคะแล้วก็ลิเวอร์พูลเนี่ยอยู่อันดับ 2 มีทั้งหมด 34 คะแนน ประตูได้เสียเยอะที่สุดในลีกเนี่ยคือ 20ส่วนคริสตัลพาเลซเนี่ยต้องบอกก่อนว่าช่วงท้ายเนี่ยปู่ลอยก็หงอยๆมาเหงาหงอยต้อยเจ้าตัวนี้นึง นะคะ ฟอร์มก็กระท่อนกระแท่น วันนี้ ลิเวอร์พูลไปเยือนหลังจากที่นัดล่าสุดนะคริสตัลพาเลซเปิดบ้านอ่อยเหยื่อให้กับบอร์นมัธไป 0-2 แล้วก็บุกไปเสมอย้อนกลับไปอีกสักนัดหนึ่งก็จะไปบุกเสมอเวสต์แฮม แล้วก็บุกไปแพ้ลูตันทาวน์ 2-1 ส่วน 3 นัด ล่าสุดของลิเวอร์พูลในทุกถ้วยนะคะก็เริ่มจากชนะลาร์ก LAEK อะไรสักอย่างนะฮะ 4-0 ค่ะ แล้วก็ เปิดบ้าน เฉือนหวิวต้องบอกว่าเฉือนหวิวเฉือนแบบดราม่ากับฟูลแลมไป 10-3 แล้วก็บุกไปเยือนเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด 2-0 คนทำก็ วุจิฟันไดแล้วก็ผัวของแพนเค้กเองนั่นคือโดมินิกโซบอสไล วันนี้เกมการแข่งขันที่น่า จะออกมานะคะ ก็อยากจะบอกว่าลิเวอร์พูลเนี่ยก็ยังมีตัวเจ็บอยู่เยอะแยะมากมาย แต่ตัวที่คาดว่าน่าจะลงสนามนะฮะสำหรับแพนเค้กแล้วคิดว่าผู้รักษาประตูน่าจะเป็นลูกหมีสุดหล่อเควินเคลิเฮอร์ แบ็กซ้ายน่าจะเป็นคอสซาซิมิกาสเพราะว่านัดที่แล้วเนี่ย ถูกพักนะคะแบ็กขวาแน่นอนเลยนะฮะสามีในอนาคตของแพนเค้กก็คือเทรนต์ อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ คนนี้รักมากเลย จริงๆรักที่สุด แล้วก็คู่กลางเซนเตอร์ก็จะเป็นเวอร์จิลฟันไดกับอิบราฮิมาโกนาเต้หรืออิบบูนั่นเองนะคะ ชื่อว่าวันนี้ กองกลาง ผัวน้อยของแพนเค้กก็คือวัตารุเอนโดจะได้ลง อีกหนึ่งนัดเพราะว่านับวันยิ่งเล่นดีเล่นดีต่อเนื่องชอบรักเขา รักเขา จริง เล่นญี่ปุ่นอยากกินปลาดิบ อยากกินปลาดิบ วัตารุเอนโด แล้วก็น่าจะเป็นโดมินิกโซบอสไลและอีกคนหนึ่งที่ ไม่รู้ว่า แฟนๆลิเวอร์พูลอยากให้ลงไหมแต่ว่าลงมาก็ภาวนาว่าอย่าโชว์เหนือมาก นะฮะ แมนยูเขาเรียก มีเดอะหมุนใช่ไหม ก็ลิเวอร์พูลก็มีเดอะวนแล้วกันเดอะม้วนนะฮะอันนั้นเดอะหมุนอันนี้เดอะม้วนเคอร์ติสโจนโชว์เก่าไปไหนเพื่ออะไรบอกกูด้วยโทรบอกกูนิดนึงสัตว์ เคอร์ติสโจนนะคะ กองหน้า3ตัว แน่นอน หน้าขวาน่าจะเป็นโมเมดซาลา แต่ว่า รู้สึกว่าแพนเค้กอยากให้ดาวินลงอยากให้น้องหนุนลง แต่ว่า คาดว่าน่าจะไม่กักโปก็ดาวินนุนเยสนะฮะหน้าซ้ายก็จะเป็น เดอะโคลัมเบีย พิกเจอร์ บริษัทเมโทรเตโจเฮาหลุยส์ดีอาร์สนะคะ เกมที่คาดว่าน่าจะเป็น คืออยากจะบอกว่าเกมเนี่ย คืออยากจะขอให้แบบว่าไม่ต้องหวือหวาไม่ต้องหวือหวาหรือวู่วาม แต่อย่างน้อยขอให้เก็บ3แต้มเพราะว่าอย่าลืมนะคะว่าถ้านัดนี้ เหล่าบรรดาลิเวอร์พูลหรือหงแดงเนี่ย เก็บ3นัดได้ก็จะขึ้นไปนำเป็นจ่าฝูงชั่วคราวเพราะว่าใน matchday ที่ยังไม่ได้เตะก็คือ อาร์เซนอล นะคะอาร์เซนอลจะบุกไปเยือนแอสตันวิลล่าในคู่ดึกสุดของวันนี้วันเสาร์นะคะ ผลที่คาดว่าน่าจะคือก็กลัวอย่างหนึ่งนะแพนเค้กกลัวอย่างหนึ่งว่าตอนนี้ คือปู่ลอยเนี่ยแกก็คุมแบบกระท่อนกระแท่นมาหลายนัดอะไรเงี้ยก็กลัวว่าจะมาเล่นดีนัดนี้อย่านะอีดอกตบหน้าหันเลยนะบอกก่อน ก็ขอให้แบบอีกสักนัดหนึ่งแล้วนัดหน้าค่อยเล่นดีอะไรอย่างเงี้ยคือตะเปรต ก็อยากจะได้3แต้มแหละเอาจริงๆก็อยากได้3แต้มก็ไม่ได้อะไรมากแต่ว่าอยากได้3แต้มเพราะอยากหนาวบ้างอะไรอย่างงี้หนาวสักชั่วโมงนึงก็ยังดี นะฮะก็อยากหนาวบ้างเข้าใจใช่ไหม ก็น่าจะเป็นเกมที่อึดอัดแหละเพราะว่าลิเวอร์พูลเอาจริงอเล็กซิสแม็ค อลิสเตอร์ก็เข่าเจ็บเป็นแผลก็ลงไม่ได้ แต่ก็ยังว่าแหละกองกลางมันก็มีหลายตัวถ้าไม่ใช่เคอร์ติสโจนก็จะเป็น ฮาวิเอเลียตก็ลงได้ อะไรอย่างเงี้ยคิดว่า เอาเป็นว่าแพนเค้กฟันว่าลิเวอร์พูลไม่แพ้แล้วกันนะคะลิเวอร์พูลไม่แพ้ คู่ต่อมา4 ทุ่มเราจะไปแบบไวๆนะคะไบรตันกับเบิร์นสลีย์ในบ้านไบรตันหนักแล้วนะคะ ไบรตันหนักแล้วนะ ครับ นะอาการคือแพ้บ้างชนะบ้างแพ้บ้างชนะบ้างนะคะแต่ว่าเบอร์ลี่หนักกว่า เรียนตามตรงตรงนี้นะคะก็ไม่มีปัญหาอะไรมาก คิดว่าไบรตัน 95% คือ3แต้มค่ะ อีก 5% นะฮะให้เปอร์เซ็นต์คือเสมอ ไม่มีทางว่าเบอร์ลี่จะบุกมาชนะไบรตันได้ถึงแม้ว่าไบรตันจะมีผู้เล่นบาดเจ็บก็ตามที ส่วนอีกคู่หนึ่ง4 ทุ่มเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด เปิดบ้านต้อนรับการเยือนของเบรนท์ฟอร์ดเบรนท์ฟอร์ดเล่นดีนะอีดอก เล่นดีเชฟฟิลด์ก็แอบเล่นดีอยู่ คู่นี้คิดว่ามีประตูกันทั้งคู่ แต่ว่าขอฟันธงว่าเบรนท์ฟอร์ดไม่แพ้ค่ะ เบรนท์ฟอร์ดจะไม่แพ้ อีกคู่หนึ่ง4 ทุ่มนะคะก็วูฟแฮมตันวอร์เรอร์พบกับนอตติงแฮมฟอเรสต์อันนี้เนี่ยบอกได้เลยว่าแพนเค้กเคยบอกอยู่แล้วใช่ไหมว่า วูฟแฮมตันในบ้านเล่นดีมาก ปีนี้ฤดูกาลนี้ ทีมที่เล่นในบ้านดีมีไม่กี่ทีม นะคะก็จะมีแบบอาร์เซนอลลิเวอร์พูลแอสตันวิลล่าแล้วก็วูฟแฮมตัน บอกเลยว่า 95% วูฟแฮมตัน3แต้มวันนี้วูฟแฮมตันไม่แพ้ วันนี้ทีมที่จะไม่แพ้ก็คือมีไบรตันกับวูฟแฮมตัน ที่แพนเค้กว่าไม่แพ้ ส่วนอีกคู่หนึ่งนะคะก็จะเป็นแบบว่ายอดทีมมหามหึมาจากเกาะอังกฤษ เป็นฟุตบอลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในเมืองมนุษยชาติก็คือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เปิดบ้านต้อนรับการเป็นของบอร์นมัธ หลายๆคนมองว่านัดที่แล้วเนี่ย แมนยูไนเต็ด เป็นการเล่นดีกับเชลซีอะไรอย่างเงี้ยแต่แพนเค้กมองแล้วว่ามันก็ไม่ได้ห่างอะไรกันมากมายถามว่าเล่นดีที่สุดหรือยัง แพนเค้กว่ายังไม่เล่นดีที่สุดแมนยูแต่ว่าเล่นดีที่สุดตั้งแต่เปิดฤดูกาลนี้มาอันนั้นใช่อันนั้นถูกนะคะก็จะบอกว่า น้องๆยอดทีมมหามหึมาแห่งเกาะอังกฤษอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด วันนี้ก็จะได้ รับการเยือนของบอร์นมัธ นะคะ เชอรี่เหรอเป็นทีมอะไรบอร์นมัธนี่ก็อะไร นั่นแหละก็รู้สึกว่าเฮ้ยแมนยูในบ้านนะเว้ย ขนาดไปเยือนเขาเนี่ย ครั้งที่แล้วในบ้านเจอเชลซีเชลซียังไม่รอดเลยแล้วบอร์นมัธมึงเอาอะไรมาเหลือ มั่นใจค่ะ วันนี้แมนยูระเบิดถังขี้บอร์นมัธแน่นอน แล้วก็พร้อมที่จะเดินหน้าเก็บ3แต้มขึ้นไปอยู่กลุ่ม top 4อยู่ตอนนี้อยู่ที่6ใช่ไหม นะคะก็มั่นใจว่าแมนยูจะได้3แต้ม แต่ในใจก็คือขอให้กูเดาผิด และ <laughs> แล้วก็คู่ดึกนะคะอันนี้สนุกมาก เชื่อว่าอยากจะบอกว่า ทำไมเราถึงเรียกว่า ลีกอังกฤษเนี่ยมันเป็นลีกที่สนุกที่สุด บนเมืองมนุษยชาติ เพราะว่าบางสิ่งบางอย่างบางนัดบางเพลา เขาได้แบบ มันเหมือนเขียนสคริปต์อะเข้าใจไหม จะบอกว่าไงอะ ยกตัวอย่างง่ายๆตอนนี้แอสตันวิลล่าเป็นทีมเดียวที่ชนะในบ้านมา14นัดติดต่อกัน ครั้งล่าสุดที่แอสตันวิลล่าแพ้ ก็คือแพ้ให้กับไอ้ปืนโตอาร์เซนอล และคุณผู้ชมขา วันนี้เที่ยงคืนครึ่ง <laughs> แอสตันวิลล่า ก่อนหน้านี้ชนะมาในบ้าน14นัดติด เทียบเท่าสถิติเดิมที่แบบ เลิศหรูอลังการทำไว้แต่ ถ้าวันนี้ แอสตันวิลล่าเปิดบ้านชนะ อาร์เซนอลได้เหมือนกับที่ตัวเองขย่มแมนเชสเตอร์ซิตี้ไปได้นั้น แอสตันวิลล่าจะสร้างสถิติใหม่ชนะรวดในบ้าน15นัดซึ่งมันจะเกิด มันไม่เคยเกิดขึ้นใน100 กว่าปี ก็แล้วแต่ก็เดาเอาแต่ถามว่าแพนเค้กเชียร์ใครแน่นอน วิลล่าทั้งใจ วิลล่าทั้งใจ แอสตันวิลล่าทั้งใจอูไนเอมิลี่ทั้งใจ จริงๆยอนไบลี่ทั้งใจ แอสตันวิลล่าทั้งใจวันนี้ วิลล่าอย่าแพ้เขานะเพราะฉันเชียร์อยู่ วันนี้แอสตันวิลล่าจะมีแต้ม ในนัดที่เปิดบ้านต้อนรับการเยือนของไอ้ปืนโตอาร์เซนอล แพนเค้กมั่นใจ ว่าวิลล่ามีแต้มแต่ว่าจะ3แต้มหรือเปล่าหรือจะ1แต้มนั้นก็ต้องติดตาม อ่ะวันนี้นะฮะอาจจะไม่ได้ยืดยาวอะไรมากมายเพราะว่าแพนเค้กไม่ค่อยชอบ พูดอะไรมากมายเข้าใจไหมคะคือแบบจะมาอาภบทอะไรเงี้ยอีดอก ไม่ไหวค่ะไม่ไหว อยู่ข้าวแล้วด้วยนะคะตอนนี้ก็ประมาณเที่ยงกว่าๆก็คืออยากจะแดกข้าวเข้าใจใช่ไหม หิวข้าวอะแต่ไม่มาก็ไม่ได้เดี๋ยวจะแบบเฮ้ยลูกเพจบอกอ้าวทำไมมึงทำงานแล้วมาไม่ได้หรอก็เลยบอกเอ้ยขอยืมแพนเค้กหน่อยแพนเค้กมาหน่อยได้ไหมบอกไอ้ตอแหลมาได้สิคะก็บอกอย่างนั้น อ่ะย้ำอีกครั้งหนึ่ง 1 ทุ่มครึ่งคริสตัลพาเลซเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของลิเวอร์พูลหงแดงนะคะ คิดว่าลิเวอร์พูลมีแต้มค่ะ 4 ทุ่มไบรตันกับ เบิร์นลีย์ คิดว่า 95% ไบรตันมี3แต้มค่ะในบ้านอีก 5% ให้เสมอ แมนยูไนเต็ดเปิดบ้านต้อนรับการเยือนของน้องๆที่อยู่ท้ายตารางอย่างบอร์นมัธ ก็มั่นใจว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะเปิดบ้านโอทราฟฟอร์ดเมื่อก่อนเป็นรีสอร์ทแอนด์สปาแต่เดี๋ยวนี้มันเป็นนรกของทีมเยือน จะอัดตูดระเบิดถังขี้ แมนยูจะระเบิดถังขี้บอร์นมัธไป วันนี้ แมนยูน่าจะ3แต้มแมนยูมีแต้มค่ะ เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดกับเบรนท์ฟอร์ดตอนนี้เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดก็แพ้ลิเวอร์พูลมาในบ้านเหมือนกันแต่ก็ถามว่าเล่นดีไหมก็เล่นดีนะ แต่ว่าเบรนท์ฟอร์ดก็ฟอร์มร้อนแรงก็มั่นใจว่าวันนี้เบรนท์ฟอร์ดมีแต้มค่ะ ส่วนวูฟแฮมตันวันเดอร์กับนอตติงแฮมฟอเรสต์ แพนเค้กคิดว่า วูฟแน่นอน 95% วูฟ3แต้มวันนี้วูฟจะมีแต้ม แน่ๆ 95% คือให้ win the winner อยู่เนาะ อีก 5% ก็แบบเผื่อใจไว้เสมออะไรอย่างนี้และคู่ดึกคู่สุดท้ายนั่นก็คือ แอสตันวิลล่าทีมที่เรารักมากมายในตอนนี้ของอูไนเอเมรี่จะเปิดบ้านต้อนรับการเยือนของไอ้ปืนโต ไอ้ปืนใหญ่ อาร์เซนอลปืนใหญ่ ปืนโตเข้าใจใช่ไหม ก็อย่างที่บอกแหละว่าสถิติมันก็มีไว้ทำลายแต่ว่าก็อยากจะให้สร้างสถิติใหม่ไปเรื่อยๆแอสตันวิลล่าหวังว่า เราจะพึ่งพาคุณได้นะคะ ก็ขอฟันธงว่าวันนี้แอสตันวิลล่ามีแต้มค่ะ เพราะในบ้านแข็งแกร่งดุดันไม่เกรงใจใคร นะคะยังไงใครที่เข้ามาเยี่ยมชมเข้ามาดูก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้แพนเค้กด้วยนะคะขอบคุณทุกคนที่ support นะคะวันนี้ก็อยากจะบอกว่าคือมาแต่เช้าเลยวันตั้งแต่ 7 โมงเช้าแล้วก็แต่งหน้าแต่งตาแล้วก็เข้าฉากไปก็เลยรู้สึกว่าเอ้ย ยังไงก็แล้วแต่วันนี้ก็ต้องมาเก่งก่อนเกมก็เลยขออนุญาตคุณแพนเค้ก ก็คือดิฉันเองมาเป็นแบบเก่งก่อนเกมอะไรอย่างเงี้ย ก็ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยละกันนะคะขอบคุณมากทุกการ support ไปแล้วนะอีดอกหิวข้าวค่ะ โชคดีนะคะขอให้ทุกคนดูบอลให้สนุกค่ะ bye มองเหี้ยอะไร